มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนะคะ ไม่มีใครที่พัฒนาตัวเองในด้านของจิตวิญญาณนะคะ แล้วเขาไม่สูญเสียอะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไม่ได้สูญเสียอะไรเลย นั่นแปลว่าเขายังไม่ได้เข้าถึงการยกระดับจิตพัฒนาใจจริงๆนะคะ อันนี้ครูบุญจะสอนเลยนะคะ เป็นการสอนเป็นการแชร์เลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยเข้าสู่กระบวนการการพัฒนาจิตวิญญาณ หรือกระบวนการเส้นทางการตื่นรู้อาจจะยังไม่ตื่นก็ได้นะคะ ก็คือเข้าสู่แค่เส้นทางที่จะตื่นรู้ในอนาคต เราจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะภายในภายนอก เอาง่ายๆแค่ภายนอก จากที่เราเคยทำงานตรงนี้นะคะ เคยทำงานประเภทนี้ เราเปลี่ยน เราไม่ทำงานประเภทนี้แล้วแน่นอนว่าเพื่อนร่วมงาน คนที่เราเคยสนิทชิดเชื้อในเรื่องทำงานมันก็ต้องต่างกันออกไป ทัศนคติความคิดความเชื่อมันก็ย่อมแตกต่างกัน ยิ่งถ้าใครแบบเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้แล้วในลำดับแรก บอกเลยว่าไม่มีใครสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิมได้ จากที่คุณอาจจะเป็นคนติดเพื่อนนะคะ ต้องพบปะสังสรรค์ ต้องเจอหน้าเพื่อนแบบต้องแบบตังเมนะคะ ติดตัวติดตังเมกับเพื่อนหรือแม้แต่กับแฟนก็ตาม หลังจากคุณตื่นรู้ คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะไปคุกคีหรืออยู่กับสังคมมากมาย คุณจะรู้สึกสันโดษ อยากจะเก็บเนื้อเก็บตัว อยากจะดูอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่ได้รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวและเดียวดายนะคะ นี่คือขั้นแรก พอลำดับที่สอง จากที่แบบเคยใช้ชีวิต เหมือนคนทั่วไปก็เริ่มไม่อยากใช้แล้ว เริ่มอยากศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณ